จะเปลี่ยนเขาใช้คำว่าจะเปลี่ยนแนวเขาอ่ะเขาจะประชุมใหญ่กัน
อืม
ซึ่งจะมีแต่ผู้พิพากษาแบบระดับแบบเก้าสิบเป็นร้อยคนอ่ะที่แบบใหญ่ๆมาลงความเห็นยกมืออันนี้เขาใช้ที่ประชุมใหญ่เพื่อกักแต่โดยหลักแล้วถ้าข้อเท็จจริงมันมาแบบนี้มันก็เดินตามกันไปแบบนี้
อืม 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 แล้ว คืออัยการเองหรือว่าศาลเองก็จะดูที่สำนวนเป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่
ก็จะดูที่สำนวนถ้ามันผิดเพี้ยนตั้งแต่ต้นแล้วทำให้ประชาชนแพ้หรือทำให้บุคคลคนนั้นแพ้ทั้งทั้งที่มีฎีกา ได้ตัดสินในทำนองนี้แต่ตำรวจเขียนไปอีกแบบนึงแล้วทำให้ประชาชนเดือดร้อนหรือไปแพ้ในชั้นศาลอะไรอย่างเงี้ยมันทำยังไง
อันนี้ก็ถามว่าถ้ามันก็จะเหมือนเคสเมื่อกี้ที่ตัดสินคดีเกี่ยวกับเอ่อคนรวยขับรถชนแล้วก็เปลี่ยนสำนวนนั่นแหละเห็นไหมที่อัยการโดนเองอ่ะเมื่อกี้สองคนอ่ะสามปีกับสองปีหรืออะไรโดนหนึ่งห้าเจ็ดก็อย่างนั้นแหละแต่ประเด็นคือว่ามันจะมีพยานหลักฐานที่มัดแน่นถึงขนาดนั้นเลยหรืออะไรเงี้ยมันยากอีก
อืม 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 เนี่ยผมอ่ะเข้าใจคุณดาวหมวกอินเลยที่สู้เพื่อประชาชนน่ะแบบประชาชนเป็นพันเป็นหมื่นน่ะเขามองมองตาปิบๆอ่ะ มองตาปิบๆอ่ะว่าแบบ ช่วยฉันหน่อยฉันโดนโกงจริงๆฉันโดนแบบเนี่ยเอกสารก็มีการโอนก็มีก็คือโดนจริงๆแต่สุดท้าย มันไปไหนไม่รอดอย่างอ่ะสมมุติว่า เราพึ่งตำรวจไม่ได้ละสมมติสมมตินะว่ากรณีเนี้ยสำนวนคือจะไปเริ่มใหม่ก็ช้ามากจะเราจะควรจะไปทางไหน อืม
อย่างเงี้ยเราก็ต้องรอรัฐอย่างเดียวเราไปถามว่าเราฟ้องข้อหาสองข้อหานั้นน่ะนะครับที่เป็นข้อหาเล็กๆอ่ะแล้วประชาชนฟ้องอ่ะแบบเนี้ยสุดท้ายมาพอประชาชนฟ้องเอง หลักฐานไม่มัดแน่นพอเอ่อทนายไม่เก่งมากก็ยกหมด
อืม
ยกเพราะว่าอย่าลืมสิว่าคนที่เขาเป็นผู้ถูกกล่าวหาเออมึงหอบได้เป็นพันร้อยล้านกันแน่ไอ้พวกอย่างเงี้ยเขาไม่กลัวหรอก
อืม
เขาจ้างสามสิบล้านยี่สิบล้านกันน่ะสิบโลยี่สิบโลกันน่ะค่าทนายอ่ะเขาไม่สนใจหรอกเขาสู้ได้
ก็ประชาชนที่ฟังอยู่เนาะ ก็
เปรียบเทียบนะไม่ได้ยืนยัน
ใช่ประชาชนที่ฟังอยู่ก็รู้อะคือ บางคนบอกว่า
คือบัตรทองคือบัตรทองจะเอาอะไรอ่ะบัตรสามสิบบาทรักษาสุขโรคก็ได้แค่เนี้ยจะเอาอะไร
ในซัมนี่ คือแบบคิดคิดขนาดอย่างนี้เลยนะทนายว่า หาสปอนเซอร์ฟ้องให้ชาวบ้านน่ะคือแบบใครอยากสู้กับชาวบ้านอะอะไรเครื่องดื่มยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่หรืออะไรยังไงอยากสู้กับชาวบ้านแม่งเดี๋ยวจะไปขอสปอนเซอร์เพื่อฟ้องร่วมให้ชาวบ้านเนี่ยคิดถึงขนาดนี้เลยนะ
มันยากมันคดีมันเยอะมันหลายคนถามว่าทนายแค่สองคนสามคนสิบคนเนี่ยทำคดีชาวบ้านลักษณะแบบนี้ เอ่อกำลังมันไม่พอหรอกมันต้องใช้อย่างตำรวจ ดี เอส ไอ ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีองค์กรเยอะขนาด ดี เอส ไอ คนยังไม่พอเลยยังต้องขอพนักงานสอบสวนเป็นพนักงานผู้ช่วยในการสอบเลย
ใช่อย่างกรณีเนี้ยคือเข้าเข้า ดี เอส ไอ เพราะว่ามีคนเสียหายเกินร้อยความเสียหายเป็นพันล้านอย่างเงี้ยก็กำลังจะดันให้เข้าสู่ ดี เอส ไอ ก็ไม่รู้จะมีความเป็นไปได้ขนาดไหนเพราะว่าอย่าง
เอามาสี่ปีแล้วทำไมมันไม่คืบอ่ะข่าวนี้จนมันลืมแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหหลายปีแล้วหลายปีสามสี่ห้าปีแล้วคือมันก็มาเป็นละลอกละลอกเพราะว่า
เอา แล้วผู้ต้องหาอยู่ไหนไม่ออกมาอยู่ข้างนอกไปต่างประเทศหมดแล้วเหรอ
อะไรนะ
ผู้ต้องหาอยู่ไหนอ่ะ
คือตอนนี้แม่งตามหากันอยู่คณะกรรมการสมาคมแม่งก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะฮะตามมือจับมือใครดมก็ไม่ได้นี่แหละ
นี่แหละที่ผมบอกอะฌาปนกิจนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ที่จ่ายไปจ่ายอย่างเดียวอะทวงกันอย่างเดียวสุดท้ายมาพอตายปั๊บเอาเงินอยู่ไหนไม่รู้
แล้วก็ปิดสมาคมเฉยๆนี่แหละ
อ่ามันจะเป็นแบบนี้อันนี้แหละคือการที่มันคือการหลอกชาวบ้านมันคือองค์กรที่มันเป็นองค์กรการปกครองจริงๆไม่ดูแลและปล่อยชาวบ้านเขาทำเองและพวกอย่างนี้มันก็อาศัยแสวงสิทธิ์แสวงหากันเพื่อไปหลอกชาวบ้านแบบนี้มันจะมีเยอะมาก
อืม อืม อืม
จะมี
นั่นแหละก็วันนี้ก็เลยแบบถามทนายนี่แหละความเป็นไปได้ก็
อย่าไปอย่าไปคิดมากมายเลย
ก็ก็ก็เหนื่อย
โรงพยาบาลรัฐบาลเงินโรงพยาบาลเอกชนเปรียบเทียบอย่างนี้แหละจะได้สบายใจ
อืม แล้วแล้วไหนว่า เท่าเทียมกันนโยบายรัฐบาลเราจะเท่าเทียมกันมีกินมีอยู่มีใช้ไปด้วยกัน
ผมก็ไปเจอนายกมาวันนี้
เออ
ไม่ได้ถาม
ทำไมไม่ถามนายกบอกว่าความเท่าเทียมอยู่ตรงไหน
มันก็เท่าเทียมแหละแต่ว่าประเด็นคือว่ามันก็เท่านั้นน่ะได้แค่นั้นน่ะมันจะแบบดีมันจะพูดยังไงอ่ะมันพูด
อืม อืม
มันพูดยากอ่ะแม้กระทั่งว่าสมมติว่าผมเนาะไปเป็นผู้บริหารถูกไหมผมผมย้ายไปเป็นรัฐมนตรีเลยแต่ผมมาทำสำนวนร้อยพันคนเองได้ไหมมันก็ไม่ได้
อืม อืม
มันก็ขยับยากพอขยับทั้งเงินเดือนบ้างเครื่องไม้เครื่องมือบ้างอะไรมัน
อ่า
อูพี่มันยากมากอ่ะมันไปกันยากอ่ะมันใหญ่อ่ะ
เนี่ยคุณดาวเขาบอกมาว่าไอ้คนที่โกงนะอยู่บ้านเฉยๆนี่แหละอยู่สบายรวยรวยกันอยู่เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังอยู่อยู่ในพื้นที่ด้วยบ้านหลังใหญ่หลังโตรวยกันทุกตัว แต่ไม่มีกฎหมายทำอะไรได้
ใช่ว่ายังไงอ่ะ
เออเจ๋งปะล่ะโกงเงินชาวบ้านแต่มีบ้านหลังโตมีรถคันใหญ่แล้วก็อยู่ในพื้นที่ไม่ย้ายออกด้วยนะจ๊ะ ยังอยู่จ้าอยู่ยังยืนยงด้วย
ผม ผมพูดผมใช้คำนี้แหละว่าผมพูดยาก บางทีออกข่าวไปนึกว่าจะได้เร็วนี่นั่นบางทีไม่ใช่สุดท้ายก็ไปติดแงะหนักกว่าเดิมอีก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็จะมีอยู่หลายหลายส่วนหลายอย่างถามว่าข่าวถามว่าจะมาสนใจอีกไหมเออสื่อนี่เนื่องจากว่าข้อเท็จจริงอะไรที่มันจะปรากฏในสื่อมันมีเยอะวันวันหนึ่งมันมีข่าวใหม่เข้ามาเข้ามาเข้ามามันก็วนกันไปเรื่อยๆออกข่าวแล้วก็ออกข่าวเลยสุดท้ายมันก็หลายเคสอะที่ออกมาออกข่าวกันสุดท้ายแล้วก็ปล่อยไปชาวบ้านไปลุยตามยถากรรมไม่ตามอย่างเงี้ยคนใหม่มาคนเก่ารับเรื่องไว้คนเก่าก็ย้ายไปคนใหม่ก็เข้ามาเอ้าจะมาถามผมได้ไงผมเพิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มันก็ไม่เกิด
อืม อืม ประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่แปลกมากเลยเนาะทนายคือจะต้องมีคนแบบกันจอมพลังต้นอ้อเคนโด
ต่อ
หรือทนายดังใดๆก็แล้วแต่เป็นตัวกลางระหว่างความยุติธรรมคือเหมือนแม่งแบบชาวบ้านหรือประเทศไทยมึงเข้าสู่กับความยุติธรรมไม่ได้เลยต้องมาพึ่งแบบไม่คุณกันก็ต้นอ้อไม่ต้นอ้อก็มาถึงเคนโด
ที่จริง ที่จริงที่จริงเรื่องนี้เมื่อมันเกิดปรากฏเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะไม่ไม่ไม่ควรจะมาด่าพวกอินฟูหรือว่ามาแซะพวกอินฟูหรืออะไรหรอกเราต้องกลับไปถ้าเป็นผู้บริหารต้องกลับไปนั่งคิดนะว่าทำไมเขาถึงมาต้องมาพึ่ง พึ่งคนกลุ่มเหล่านี้ทำไมเขาต้องมาพึ่งสื่อมันสะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมมันไม่ได้มาตรฐาน
ใช่ใช่
ถูกไหมทำไมเขาต้องแท็กรายการโหนกระแสช่องแปดช่องอมรินทร์ช่องอะไรที่เราเห็นกันอะพอมีปัญหา
อืม
เพราะว่าประชาชนมันเสื่อมศรัทธาในกระบวนการของยุติธรรม
อืม
ไปหาเมื่อวานมีคนโทรมาจริงไม่จริงผมไม่ยืนยันนะโทรมาบอกว่าเอ้ยประกันประกันกับอ่าประกันคุณเอาไปเลยส่วนประกันฝ่ายตรงข้ามเดี๋ยวผมจัดการเองตำรวจบอกมาอย่างนี้
อืม
คือคือประชาชนมันอ่านเริ่มละ
อืม
อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย คือความเป็นจริงคือมันมันผิดกฎหมายไปหมดเลยอย่างเงี้ยมันทำกันแบบเนี้ยพอทำหนึ่งมันก็เสียงลือเสียงเล่าอ้างอ่ะเอาถามว่าจับหมวกกันน็อกอ่ะประชาชนคิดยังไงกับการที่ตำรวจจับหมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เองแค่เรื่องง่ายๆเองอ่ะ
อืม อืม คือมันมันหลายเรื่องมากที่แบบไปตามเรื่องความยุติธรรมเนาะอย่างแบบว่ามีคนหนึ่งอ่ะเขามาแจ้งเขาก็ตามมาเรื่องมาสี่ห้าปีละเขาโดนขบวนการครูเนี่ยหลอกเงินเขาเข้าไปในระบบแล้วก็แบบไปโกงกินกันอย่างเงี้ย สุดท้ายพาไปที่สพท ได้รับคำว่ายังไงรู้ไหม ไปตามเรื่องเอาเองจ้ะ
อืม อืม
แล้วจะมีทำไมสพท ทำไมจะมีนิติกรทำไมแต่สุดท้าย พอแบบพาสื่อมวลชนไปก็มารับเรื่องพอสื่อหายนะฮะสองสามวันผู้เสียหายโทรไปว่าเรื่องถึงไหนแล้วโดนตอบกลับมาว่าอ๋อรับทราบแล้วถ้าเกิดว่าโรงเรียนนั้นผิดคุณก็ทำหนังสือไปร้องเรียนแล้วก็ไปรับเงินได้เลยถ้าเกิดว่าเขาผิดแล้วกูจะมาร้องมึงทำไม
มันก็เป็นแบบนั้นอ่ะ
แล้วเป็นออฟฟิศที่อยู่กันเบียดมากเลยนะไม่เคยเห็นออฟฟิศเบียดขนาดนี้อันนี้พูดถึงสปทนะผมไม่ได้ว่าพนักงานแต่แต่ละท่านนะฮะแต่ไปเนี่ยปกติแล้วออฟฟิศอ่ะมันจะต้องเว้นช่องไฟใช่ไหมแต่นี่คือหัวชนหัว
ผมผมอยากจะบอกว่ามากเลยสังคม
พนักงานเยอะมาก
ผมอยากจะบอกว่าสังคมคนไทยมากมันอย่าจน
อืม
อย่าจนนะจนนี่ลำบากถ้ารวยนี่
ลำบาก
อะไรก็ได้
ลำบากจริง
มันไม่เป็นแบบนี้แหละประเทศมัน มันเยอะมันยังคุยมันยังไม่เหมือนกันมันต่างคนต่างความคนไทยมันเก่งนะคนไทยนี่ คนไทยมีแต่คนเก่งนะพี่
ๆอืม
คนไทยมีแต่คนเก่ง
และไอ้คนที่โกงคนนี้แม่งเก่งนะเนี่ยเขาบอกไงนะพี่ดาวบอกว่าเขายังเข้าออกสมาคมเป็นปกติทั้งที่ถูกสั่งปิดไม่มีการอายัดทรัพย์สินอะไรเลยไม่มีใครกล้าทุกหน่วยงาน ดูดิ ก็
อืม
ก็ก็ทำไมฉันจะโกงเงินชาวบ้านฉันก็จะเข้าเข้าออกสมาคมฉันก็จะใช้เงินฉันก็ยังอยู่ในพื้นที่ทำอะไรกูได้
ไปร้องสื่ออีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยก็ก็จะต้องทำต่อเนี่ย เพื่อที่จะแบบ ให้เข้า ดี เอส ไอ ให้ได้อย่างเงี้ยก็
ทำไมมันหลายปีแล้วมันไม่คืบอ่ะทำไมดีไอไออะไรนั่นดีไอคอนกับอันนี้มันทำไมเร็วจัง
ก็ดิไอคอนมันมีดาราไงผู้เสียหายไงเป็นดาราไง นะมีดารงดารามีนู่นนี่นั่นแต่นี่มีแต่ชาวบ้านชาวบ้านจะมีแสงอะไรอ่ะทนายชาวบ้านก็คือชาวบ้านเนี่ยพยายามช่วยเต็มที่แต่คือสื่อก็ต้องให้ความสนใจกับดิไอคอนเพราะอะไรมีดาราเยอะนะฮะ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้ฌาปนกิจมีแต่ชาวบ้านสื่อก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่เพราะชาวบ้านจริงๆ ชาวบ้านจริงๆ คือแบบ
อืม
เรารู้เลยเราทำพวกพวกหลอกลวงพวกนี้มาเยอะ สื่อจะตามหาเคนโดแบบโอ้โหตามไปออกรายการนู่นนี่นั่นคือดิไอคอนนี่ตามกูหลายรายการมากนะครับแล้วไมค์มาจ่อถึงที่เลยนะวิ่งวิ่งมานู่นนี่มาถึงที่เลย อ่า Forex สาม ดี อย่างเงี้ยโอ้ยโดนกระชากตัวไปออกเกือบทุกรายการคนแบบสื่อมา ไปอยู่ตรงไหนสื่อก็วิ่งมาถามอ่ะ เมจิกสกินอย่างเงี้ยดาราห้าสิบกว่าคนรีวิวผิดกฎหมายอย่างเงี้ยแต่พอเป็นเรื่องของชาปนกิจสื่อเงียบเลยไม่มีใครสัมภาษณ์กูสักคนเลย
มันมีแต่ชาวบ้าน
มันมีแต่ชาวบ้าน ไม่มีเลยนี่ก็งงอยู่ว่าเดี๋ยวต้องให้แบบดาราไปโดนหลอกชาปนกิจซะหน่อยไหม
ไม่โดนหลอกมันคนละอย่างไอ้พวกนี้มันหากินกับชาวบ้านนะ
เนี่ยมีมีคุณแม่ของนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งนะฮะอยู่แกรมมี่ โดนก็ยังคิดว่าจะเอาน้องมาแถลง
รายการหิวแสงเนี่ยบอกว่าอัน มาพึ่งมาร้องรายการหิวแสงผู้เสียหายมาร้อง
อืม นั่นน่ะ
คือคือมันยากบางทีอ่ะสื่อเข้าใจบางบางทีเราไปร้องรายการเนี้ยมันก็แค่รายการเดียวขยับมันก็ไม่ไปนะมันต้องแบบรายการใหญ่และขยับพร้อมกันอย่างเงี้ยมันจะมันจะเดิน
อืม อ่า
รวมรวมตัวกันไปร้องไปไปล้อมอะไรนะไปล้อมไปล้อมมารีนนท์
ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องไปอย่างนั้นจริงๆซึ่งแบบ เชื่อไหม สื่อจะต้องบอกไงรู้ไหมทนายเวลาที่แบบจะไปร้องนะพี่เคนโด มีแห่ลงศพไหม พี่เคนโด มีดราม่าไหมพี่เคนโดมีครอบครัวคนตายมาไหมคือฉันต้องจัดแบบเนี้ยทำไมจะต้องดราม่าทำไมจะต้องแบบ
คือถ้าไม่คือก็เข้าใจอ่ะถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่ขึ้นกระแสอ่ะ
เออแล้วจะต้องแบบแห่ลงศพเข้าสตชอย่างเงี้ยดูดิ
เราก็ว่าอยากเห็นภาพเพราะว่ามันเสียหายทั้งองค์กรทั้งคือปฏิบางทีอ่ะมันมันเสียหายต่อประเทศชาติเลยเนาะ
อืม
เขียนได้ดีระบบอ่ะเขียนได้ดีเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าการทำแบบนี้มันมันสะท้อนถึงกระบวนการยุติธรรมที่มันทำให้มันเสียหาย
ครับ มีเมื่อกี้ทนายตั้มต่อตั้มเข้ามาที่ไม่ใช่ทนายตั้มนะฮะรุ่นน้องเข้ามาสวัสดีทนายพัฒน์ด้วย บอกว่า เร็วๆนี้ คดีความที่ทนายทุกคนเอ่อเป็นผู้เสียหาย ก็คือเรื่องของการแอบอ้างเป็นทนายปลอมกำลังจะมีหมายจับออกนะ เนี่ยเขาเขาพิมพ์มา
เหรอโอ้จับโอ้จับกันเลยใครจะจับกันก็จับกันเลยผม
<laughs> ไม่ไม่รู้สึกเดือดร้อนเหรอมีทนายปลอมมาแย่งอาชีพอ่ะ
อืมก็กำจัดไปไม่ดีก็กำจัดไป
<laughs>
ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะต่างคนต่างนู่นนี่นั่นกันก็เอากันไปว่ากันไปใครผิดก็ว่ากันไป
อืมนั่นแหละโอ้วันนี้แบบ
นี่แหละประเด็นประเด็นอ่ะเข้าใจเข้าใจพี่นะว่าบางทีเราเป็น
คุยแบบ
เป็นเป็นตัวกลางเป็นคนกลางเราก็อยากให้ทุกคนได้รับความยุติธรรมแต่ว่าพี่น้องประชาชนก็ต้องเข้าใจด้วยเหมือนผมผมไม่รู้หรอกว่าระบบมันเป็นยังไงแต่ก็ให้เปรียบเทียบว่าโรงพยาบาลรัฐกับโรงพยาบาลเอกชนแต่ว่ามาตรฐานก็คือเท่ากันแหละโรงเรียนเอกชนกับโรงเรียนเอ่อโรงเรียนอะไรนะไอเอกชนกับโรงเรียนรัฐบาลก็เท่ากันแหละเพราะครูก็ไปได้ใบอนุญาตเหมือนเหมือนกันแต่ประเด็นคือทำไมมันสอนไม่เหมือนกันทำไมมันรักษาไม่เหมือนกันอันนี้งงเหมือนกัน
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
มาตรฐานมันก็คุมไม่ได้เนาะมันก็ได้แบบ
ได้มันได้มาตรฐานเหมือนกันไงแต่ทำไมมันมันต่างกันอันนี้ก็ต้องไปย้ำไปสอบไปถามนะ
ผู้ปฏิบัติเนาะมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
คือบางทีเอกชนมันมีความกระตือรือร้นมันมันมากกว่าเพราะต้องหางานต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดีไงแต่ประเด็นคือราชการเราก็มองอ่ะโดยภาพรวมบางทีก็เอ้ยทำทำไปเช้าทำทำจบไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อืม อืม
การทุจริตก็มันก็คงมีมันจะบอกว่าไม่มีไม่ได้บางทีการการบางทีมันไม่เหมือนทนายบางทีทนายทำสามสิบสำนวนดิรวยรวยอ่ะถูกไหม ถูกไหมแต่ว่าตำรวจทำสามสิบสำนวนเขาก็เท่านั้นไม่ทำเขาก็เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เงินเดือนเท่าเดิม
มันก็จะ feel มันก็แรงแรงจูงใจในการทำมันก็จะต่าง
แล้ว แล้วสำนวนน่ะ จะแข็งไม่แข็งอ่ะอย่างดีไอคอนน่ะสำนวนแข็งมากเลยนะเพราะอะไรเพราะผบตรสั่งรวบรวมพนักงานสอบสวนทุกพื้นที่มาทำสำนวนแล้วใช้เวลาไม่กี่วัน เจ็ดพัน สำนวนทำทันน่ะคิดดูดิเจ็ด เจ็ด เจ็ดพันกว่าคนน่ะทำทันน่ะดีไอคอนน่ะเพราะว่าผบตรสั่งเอง
ดิไอคอนวันนั้นผมไปเจอผบผบตายเองวันนั้นนะผมไปเจอแล้วก็สอบได้ประมาณวันละสี่ร้อยคนถือว่าเร็วมากนะ
ฮะ ใช่ก็คือรวบรวมทั้งหมดเลย
เตรียมชุดมาแล้วตั้งคำถามตั้งคำถามเซตมาเลยจะจะสอบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเซตคำถามมาแป๊บเดียวแต่ละคนเอกสารมาตามนี้เลยแล้วก็ส่งต่อกันเยอะแยะ
อยากให้กับกรณีฌาปนกิจอ่ะถึง
เป็นอย่างนี้
ถึงมือผบ.ต่ายมากอยากให้ถึงมือท่านมากอยากไปเจออยากไปเล่าให้ท่านฟังมากเลยว่าต้นน้ำของท่านทำกับประชาชนยังไง
รวมมาสักพันคนหนึ่งไปร้องสตชสตชแล้วกัน
เอาไหมล่ะ ถ้ามันจะทำให้ชาวบ้านได้รับความยุติธรรมอ่ะ ก็อยากไปนะ
แต่แต่ประเด็นคือเงินมันน้อยชาวบ้านจะมาครบไหมจะได้ไหมคือเราอ่ะก็อยากให้ชาวบ้านได้ความยุติธรรม
คือ คือถ้า ถ้าถ้า ถ้าเราไปถึงท่านจริงๆอ่ะไปถึงอ่าผบตรจริงๆอ่ะชาวบ้านยินดีมาอยู่แล้วเขาอยากมาเพื่อความยุติธรรมของเขา
พี่ก็ต้องรวม
จริงๆแล้วเรื่องเงินน่ะมันเป็นเรื่องหนึ่งนะพัดแต่ความยุติธรรมอ่ะมันอยู่ในใจของกูเป็นคนจนทำไมกูไม่ได้รับความยุติธรรม เนี่ยมันคือมันคือสิ่งที่อยู่ในใจเงินคือส่วนหนึ่งนะอยากได้แต่ความยุติธรรมอ่ะ กูเป็นคนจนทำไมกูไม่เท่าเทียมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ อยากให้แบบผบ.ได้เห็นแล้วก็สั่งการเหมือนดิไอคอนสั่งการเหมือน
อืม
Forex สาม ดี ที่มีดาราเข้ามาเกี่ยวอ่ะ
เอาตอน ตอนนี้สอบไปแล้วไปถึงอัยการเหรอมันกลับลงมาเหรอ
มันกลับลงมาก็ตีตกจากอัยการแล้วตอนนี้ก็คือต้องเริ่มใหม่
ทำไมอ่ะสอบรวยถ้วยขนาดนั้นเหรอ
หลอยถ้วยมากอ่ะพี่ดาวหลอยถ้วยยังไงพี่ดาวให้ข้อมูลผมหน่อยพี่ดาวดูอยู่อ่ะมันตีตกกับสำนวนมันหลอยถ้วยยังไงความยุติธรรมจริงมันไม่ต้องร้องขอใช่แต่นี่คือต้องร้องอ่ะต้องร้องร้องไม่ร้องไม่ได้ต้องอ่ะชาวบ้านมาแล้วก็ไปออกสื่ออ่ะมีโรงมาไหมมีภาพผู้ตายไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องต้อง
เจอเจอตลอด ต้องเอามาแห่ ไม่แห่ก็ไม่เป็นข่าว
เออมาสักพันคนแล้วไปร้องสตชแล้วกัน
เออเอาไหมล่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนำให้ได้เลยอ่ะแต่ก็แบบ เนี่ยแหละเนาะความยุติธรรมต้องร้องขอ ต้องร้องขอจริงๆกว่าจะถึงผบตร ยกหูหาก็ไม่ถึงเหรอจะต้องมาแบบพันคนกระจัดกระจายกันเต็มไปหมดเลยให้มันเกิดความอลอลหม่าน มันถึงจะถึง
บางทีบางทีรับงานหรือว่ารับอะไรอย่างงี้เนาะไปถึงปั๊บรับรับกันเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดู
อืม คือแบบ
ไอ้องค์กรหลายๆองค์กรนะบางทีรับรับ
คือเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่แค่วาปีปทุมนะทนายพัฒน์ หนองคายก็มีอุดรบ้านเจ้าก็มี อุบลก็มีนครพนมก็มีมีแม่งเกือบทุกจังหวัดในภาคอีสานไอ้ที่สมาคมฌาปนกิจเนี่ยแม่งโกงกันทั้งภาคเลยอ่ะมันใหญ่กว่าดิไอคอนอีกมันใหญ่กว่าฟอเร็กอีก ใหญ่กว่าทุกกรณีที่เกิดขึ้นในสังคม
เออมันมีเคสหนึ่งเป็นสมาคมตำรวจที่โดนจังหวัดเลยกันใช่ไหมมีเรื่องหนึ่งใช่ไหมที่เคยโดน
อืม
จำไม่ได้ว่าเคสหนึ่ง
เนี่ยคุณดาวบอกว่าเขาบอกว่าดูตามเอกสารสำนวนตำรวจเห็นไหมฮะสำนวนเละเทะ ก็คือตามสำนวนตำรวจเลยแสดงว่าตำรวจตั้งแต่ต้นทาง
ต้อง คืออัยการน่ะอัยการน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไปไปล้วงลูกนะเว้นแต่บางข้อหาที่จำเป็นจะต้อง ตั้งอัยการเป็นพนักงานสอบสวนร่วม
อืม
เช่นคดีเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่อะไรอันลักษณะของมันอาจจะไม่ได้ละแต่ว่าเคสเนี้ยอัยการจะคือต้องสอบก่อนสอบต้นน้ำไปก่อน
อืม
สอบต้นน้ำไปก่อนพอไปถึงอัยการปั๊บอัยการต้องนั่งดูแล้วก็สอบเพิ่มถ้าเห็นว่ามันเข้าถ้าเห็นไม่เข้าก็สอบเพิ่มเหมือนกันเพิ่มไม่เข้าคือบางทีพนักงานสอบเราต้องเข้าใจว่าต้นน้ำเนี่ย เป็นจุดนั่นแหละมันเอกสารมันกองอย่างนี้สิบอัน จะเอาอันไหนเข้าเนี่ยมันอยู่ที่พนักงานสอบสวนนะ
อืม
ตัดออกก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนนะมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้มันเลยเป็นที่มาแบบนี้
จริงๆถ้าเกิดมันเข้าคดีพิเศษเลยอ่ะเราไม่ควรไปตั้งต้นที่ตำรวจปะเพราะว่าสุดท้ายสอบไปแล้วมันอยู่ในเกณฑ์มันก็จะถูกแบบไปเป็นคดีพิเศษซึ่งมันก็ทำงานสองขยักเราควรไป ดี เอส ไอ เลยหรือเปล่าเพราะมันคนมันเกินอยู่แล้วความเสียหายก็เกินอยู่แล้วเข้าคดีพิเศษอยู่แล้วถ้าไปที่ตำรวจเดี๋ยว สำนวนไปถึงกลางทางต้องส่งสำนวนต่อไปให้ ดี เอส ไอ ก็ต้องเสียเวลาอีกหรือเปล่า
ไม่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 ใช่ขนาดนั้นเพราะบางทีไปหา ดี เอส ไอ ก็จริงแต่บางทีไอ้ยังยังไงก็ตีตกมาหาตำรวจอยู่ดีแต่ประเด็นคืออะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันดังมากๆอ่ะพิเศษแน่นอน
อืม ก็เนี่ยทำยังไงจะให้มันดังเนี่ยชาวบ้านแบบ
เพราะประเด็นอะไรที่มันดังมากๆมันมันคือพิเศษ
อืม
อันไหนที่มันไม่ดังอ่ะมันธรรมดา
โอ้ยยังไงดีวะ
มันไม่ได้เกี่ยวบางทีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับยอดเกี่ยวกับเยอะหรอกบางทีคนบอกว่าห้าล้านสิบล้านพันล้านถึงเป็นพิเศษมันไม่เกี่ยวมันต้องดังด้วยแล้วก็ต้องยอดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ อย่างคดี เค โฟร์ ที่พี่ทำอ่ะกว่าจะดังใช้เวลาหกเดือนนะเว้ยตามอยู่อ่ะกว่าจะดังกว่าสื่อจะสนใจนู่นนี่ใช้เวลาห้าหกเดือนน่ะ
อืม
แบบกว่าจะยึดนู่นนี่นั่นนู่น กว่ากสทชจะรับผิดชอบโอ้ยทุกวันนี้ยังไม่รับผิดชอบเลย
อืม
เนี่ย คือเป็นเป็นอะไรที่แบบว่า
คือมัน
ไม่มีคนผิด
มันใหญ่ มันใหญ่มากพี่เคนโดพี่อะตัวเล็กเท่ากับจริง จะแก้องค์กรมันมันแก้ยากมันมันใหญ่อะ
อืม อืม
เข้าใจ feel เนาะ
เนี่ยคุณดาวบอกว่าเขาสอบเหมือนกันทุกคนตั้งแต่ปีหกหกจนถึงทุกวันนี้ก็คือสอบเหมือนกันทุกคน ทั้งหมดกี่คนนะครับพี่ดาวที่อยู่ในสำนวน เขาบอกสอบเหมือนกันหมดก็คือก๊อปปี้เลยสอบ
อ่ะสอบเหมือนกันหมดอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคดี pattern ที่จริงมันต้องถามคือที่จริงเอาง่ายๆต้องถามตอบไอเอาเอาแบบฟอร์มเนี่ยส่งมาที่บ้านแล้วให้ประชาชนตอบแล้วก็เอาไปให้เขาแล้วก็กรอกตามเนี่ยเลยมี pattern มาให้เลยอย่างเงี้ย
อืม หกร้อยดาวก็คือหกร้อยคุณพี่ดาวบอกว่าหกร้อยก็คือในสำนวนมีหกร้อยล็อตแรก
มัน หกร้อยคน
หกร้อยคน อ่อนยวบยาบ
ทีนี้ตอนทีนี้ตอนแรกอะสอบสอบไม่ชัดพอไปเรียกมาบางคนก็ล้มหายตายจากไปบ้างมันก็สอบไม่เต็มทีนี้
มันก็มีปัญหาอีกเพราะมันคดีมวลชนอ่ะเนาะ
มันเรื่องยากที่จริงมันมันสอบไม่ละเอียดไม่มีความคืบหน้าหรืออะไรเงี้ยพากันไปล้อมแล้วกัน
อืม มีถามว่า Forex สาม ดี ไปถึงไหนแล้วตอนนี้เหลือล็อตกลุ่มแรกคือเขาแบ่งเป็นกลุ่มเนาะกลุ่มหนึ่ง สอง สามกลุ่มแรกเนี่ยมีคนเยอะหน่อยนะฮะผมจำไม่ได้ว่าเกือบยี่สิบแล้วก็หนึ่งในนั้นคือดาราสาวท่านหนึ่งด้วยที่ได้รับการประกันตัวออกมาทำไมหลายคนถึงบอกว่าเอ้ยทำไมมันแบบมันมันมันช้านู่นนี่เพราะว่าแท่งแรกของ Forex สาม ดี เป็นแท่งที่คนเยอะที่สุดแล้วตอนนี้ยังไม่ได้สอบไปถึงไหนเลย นั่นแหละ ยังไม่ถึงไหนเลยจะมีจะมีอยู่กลุ่มแรก
ไอ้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 คดีอย่างเงี้ยไม่อยากเป็นนักทนายผู้เสียหายไม่ได้เงินไปเป็นทนายจำเลยดีกว่ารวย
<laughs>
จริงผมพูดจริงเห็นเขาคุยกันอยู่ตัวเลขกันทีละยี่สิบสามสิบโลกัน
เนาะพัดก็ไปให้มันถึงตรงนั้นดิ
ใช่ ไม่รู้อยู่เมียหลวงดีแล้ว
อืม <laughs> คือจะรอดไม่รอดไม่รู้นะครับถามมากรณี Forex ต้องขึ้นอยู่กับศาลในการตัดในท่านตัดสินนะครับ
ทุกอย่างทุกอย่างก็อยู่กับศาลนั่นแหละแต่ถามว่าทุกอย่างมันมาจากต้นน้ำถ้าต้นน้ำไม่ดีไม่ต้องถามปลายน้ำน้ำเน่าหมดแหละ
อืม
ถ้าต้นถ้าต้นน้ำมาจากโรงงานน้ำเน่ามันปลายน้ำไม่ต้องถามมันเน่ากันหมดอ่ะปลาตายหมดแหละแต่ถ้าต้นน้ำมาดีทำด้วยความละเอียดรอบคอบมาแบบนู่นนี่นั่นแล้วคนที่เก่งเป็นคนมีอำนาจ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนที่ไม่คนเก่งไม่ได้มีอำนาจตามนั้นเนี่ย
อืม
ทุกคนเป็นคนเก่งหมดพูดเก่งหมดแต่ประเด็นคือเอกสาร
คือบางทีมันมันเป็นเรื่องจังหวะด้วยนะ Forex สาม ดี เนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยมีหลายคนกลุ่มที่สองเนี่ยมีเจ็ดคนถ้าจำไม่ผิดนะเจ็ดคนและและมีอ่าดีเจ และภรรยาอยู่ในแท่งที่สองที่มันมีแค่เจ็ดคนเนี่ย เขาก็จะแบบตัดสินกันเป็นกลุ่มอะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอะ กลุ่มที่สองก็เลยเสร็จก่อน นั่นน่ะ
ที่จริงถ้ามันช้าหรือมันเข้าสู่กระบวนการจริงแต่กระบวนมันช้าเนี่ยก็ควรจะต้องเอาเรื่องเจ้าที่ต้องโดนสักบ้างนะ
ที่แบบหลาย อืม
คือทำไมกระบวนการมันช้าทำไมมันอย่างเงี้ยไอ้ผู้เสียหายก็ยังไม่ได้เงินเลยสามปีสี่ปีแล้วยังไม่ไปไหนเลยคดีทำไมต้องทำไมองค์กรเนี่ยสอบไอ้อะไรนะทำเอ่อสอบสวนได้ไม่ดีเหรอทำไมต้องให้สั่งแล้วรอมันทำไมไม่แบบเป็นมืออาชีพแล้วไปเลยแล้วผู้เสียหายผู้ถูกกล่าวหานี่ก็นอนอยู่บ้านไปเปิดไปออกจากองค์กรนี้ไปตั้งองค์กรใหม่ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้เนาะ
อืม ใช่ใช่จริง
องค์การนี้ปิดปิดไปกูสร้างองค์กรใหม่มาไล่กันต่อไปอ่ะเปลี่ยนชื่อใหม่หากินหนี
จริงจริงจริงๆอยากให้เปลี่ยนกระบวนการการเฉลี่ยทรัพย์อ่ะให้เฉลี่ยระหว่างการดำเนินคดีได้อันนี้มันต้องรอคดีจบอ่ะมันถึงเฉลี่ยมันใช้เวลาแม่งโคตรนานน่ะ
อืมเฉลี่ยก็ไม่รู้จะได้ไม่ได้กัน
เอออย่าอย่าอย่าพูดแบบแบบแบบแต่คนรู้สึกว่าเออกูจะได้ไหมอะไรเงี้ยมันต้องมีความหวัง
รอรอแล้วกันรอผมเป็นรัฐมนตรีแล้วกัน
เออตกลงจะเอาจะเข้าการเมืองใช่ไหมเห็นไปหานายกเนี่ยตกลง
ไม่เข้าหรอก
อยาก เข้าไหมเข้าไหม
ผมไปอยู่กับเมียหลวงผมดีกว่า
เอาไหมเออโอเค
ให้คนอื่นไปเป็นเฮ้อะไม่อยากปวดหัว
อืม
มีแต่จะหนีดีกว่า
ตกลงไม่ ไม่ไปการเมืองนะ
ไม่ไปมีแต่จะหนีไปเป็นเจ้าอาวาสอย่างเดียว
เออจะบวชละจะบวชละเออ
ตามนั้นแหละพี่
ได้ได้ขอบคุณมากนะวันนี้คุยกันได้ความรู้เยอะชาวบ้านก็ฟังกันอยู่เยอะด้วย นะขอบ
ขอบคุณครับมีอะไรก็คุยกัน
ครับผมขอบคุณครับทนายพัฒน์ครับ